กะโหลกคริสตัลที่เราอาจเคยเห็นในภาพยนตร์เรื่อง Indiana Jones นั้นมีอยู่จริง และถูกค้นพบในเม็กซิโกตอนใต้ รวมถึงอเมริกากลาง ปริศนาความลึกลับ และที่มาของกะโหลกคริสตัลกับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ นั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ จากการค้นหาซากปรักหักพังของชาวมายันโบราณ ในป่าทางตอนใต้ของเม็กซิโก และอเมริกากลาง เพื่อหากะโหลกเวทมนต์ที่ตำนานของผู้เฒ่าชาวมายันนั้นทิ้งไว้ ให้เป็นปริศนากับคนรุ่นหลังนั้นได้เล่าว่า มีกะโหลกคริสตัลทั้งหมด 13 ชิ้น และถ้าทั้ง 13 ชิ้นอยู่รวมกันแล้ว เชื่อว่ามันจะมีพลังวิเศษที่สามารถควบคุมชะตากรรมของมนุษยชาติเอาไว้ได้ ซึ่งตอนนี้ได้ค้นพบกะโหลกคริสตัลแล้ว 5 ชิ้น โดย 1 ชิ้นอยู่ในเมืองลูบันดุนที่สาบสูญของเบลิส กะโหลกเป็นสัญลักษณ์ของความตายที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติ และเป็นไอคอนที่ทรงพลังของวัฒนธรรมทั่วโลก กะโหลกคริสตัลทั้ง 13 ชิ้น มีต้นกำเนิดในสมัยโบราณ ถูกพบในที่ต่างๆของเม็กซิโก อเมริกากลาง และอเมริกาใต้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดชิ้นหนึ่งของโบราณคดีแห่งศตวรรษที่ 20 กะโหลกเหล่านี้อยู่ใกล้ซากปรักหักพังโบราณของอารยธรรมมายาและแฮสแท็ก ซึ่งมันเป็นเรื่องลึกลับและลึกซึ้งพอๆกับพีระมิดแห่งอียิปต์และเส้นนัสกาของเปรู หรือสโตนเฮนจ์ หลายคนเชื่อว่ากะโหลกเหล่านี้ถูกแกะสลักเมื่อหลายพันหรือหลายหมื่นปีก่อน โดยอารยธรรมเมโสอเมริกันโบราณ บางคนคิดว่าอาจเป็นวัตถุโบราณจากเกาะแอตแลนติสในตำนาน หรือเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่ามนุษย์ต่างดาวได้มาเยี่ยมชาวแฮสแท็กในช่วงก่อนการพิชิตของสเปน แต่นักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่นั้นไม่ได้เชื่อว่ากะโหลกคริสตัลเหล่านี้ล้วนมีสิ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ กะโหลกมีความโดดเด่นในงานศิลปะยุคเมโสอเมริกันโบราณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ของชาวแฮสแท็ก ดังนั้นความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งประดิษฐ์กับอารยธรรมเหล่านี้ จึงน่าจะมีความเหมาะสมที่มากกว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟู ไมเคิล สมิธ ศาสตราจารย์ด้านมนุษยวิทยา แห่งมหาวิทยาลัยอาริโซนากล่าว มีเทพเจ้าแฮสแท็กหลายองค์ที่มีกะโหลกเป็นสัญลักษณ์ ดังนั้นพวกเขาจึงน่าจะใช้เป็นตัวแทนของเทพเจ้า ซึ่งไม่น่าจะมีพลังพิเศษ หรืออะไรทำนองนั้น ในเดือนพฤษภาคมปี 2008 วารสารวิทยาศาสตร์โบราณคดี ตีพิมพ์ผลการศึกษาโดยละเอียดของพิพิธภัณฑ์อังกฤษและสมิธโซเนียน ทีมนักวิจัยชาวอังกฤษและชาวอเมริกัน ได้ใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนและการเอ็กซเรย์ พบว่ากะโหลกของพิพิธภัณฑ์อังกฤษเมื่อทดสอบกับสารกัดกร่อนที่รุนแรง เช่นคอรันดัมหรือเพชร และขึ้นรูปโดยใช้เครื่องมือจานหมุนที่ทำจากโลหะ จึงรู้ว่ากะโหลกคริสตัลนั้นทำมาจากคาร์โบรันดัม ซึ่งเป็นสารประกอบซิลิคอนคาร์ไบด์ นั้นเป็นสารสังเคราะห์ที่ผลิตขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีทางอุตสาหกรรมสมัยใหม่ เนื่องจากการสังเคราะห์คาร์โบรันดัมเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1890 จนถึงศตวรรษที่ 20 นักวิจัยจึงได้สรุปว่ากะโหลกคริสตัลนั้นได้ถูกสร้างขึ้นในทศวรรษที่ 1950 หรือหลังจากนั้น ในช่วงกลางถึงปลายทศวรรษที่ 1800 นั้นเป็นช่วงที่ผู้คนส่วนใหญ่สนใจในวัฒนธรรมโบราณเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ไม่แปลกที่พิพิธภัณฑ์ต่างๆ จะพากันกระตือรือร้นที่จะหามาแสดงในพิพิธภัณฑ์ของตนเองเพื่อเรียกผู้เข้าชม กะโหลกคริสตัลเป็นงานแกะสลัก hard stone หัวกะโหลกของมนุษย์ที่ทำจากควอตซ์สีขาวใส หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Crystal Rock ซึ่งอ้างว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ของชาวเมโสอเมริกันก่อนโคลัมเบีย แต่อย่างไรก็ตามจากการศึกษาของพิพิธภัณฑ์อังกฤษชี้ให้เห็นว่า ผลิตภัณฑ์ของกะโหลกส่วนใหญ่นั้นอยู่ในพื้นที่ของเยอรมนีที่มีชื่อเสียงในด้านการผลิตควอตซ์และการแกะสลักที่สลับซับซ้อน ในปลายศตวรรษที่ 19 กล่าวกันว่าคริสตัลเหล่านี้พบได้ในบราซิลหรือมาดากัสการ์ จึงไม่น่าจะมีความสัมพันธ์กับอารยธรรมพื้นเมืองก่อนโคลัมเบียได้ และเมื่อในปี 1992 สถาบันสมิธโซเนียนก็ได้ตรวจสอบกะโหลกคริสตัลอีกอัน โดยไม่ระบุแหล่งที่มาที่แน่ชัด แต่มีคนอ้างว่าได้ซื้อมันในเม็กซิโกซิตี้ในปี 1960 ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแฮชแท็กจากการตรวจสอบพบว่ากะโหลกคริสตัลนั้นเพิ่งทำขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ และได้ถูกสร้างที่เยอรมนี ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อสรุปจากพิพิธภัณฑ์อังกฤษ การตรวจสอบข้อเท็จจริง รวมถึงไม่เคยมีรายงานการขุดพบกะโหลกศีรษะในทางโบราณคดีอย่างเป็นทางการ ทำให้พิพิธภัณฑ์อังกฤษคิดว่ากะโหลกคริสตัลที่มีชื่อเสียงทั้งหมดนี้น่าจะเป็นของปลอม แต่ความจริงก็คือ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครเป็นคนสร้างกะโหลกศีรษะเหล่านี้ สร้างเมื่อใด และสร้างทำไม เนื่องจากปัจจุบันนี้ยังไม่มีวิธีที่จะระบุอายุได้อย่างแม่นยำ จึงเป็นปริศนาให้พวกเรานั้นสงสัยกันต่อไป
Subscribe, subscribe, subscribe.